โอ้ ตัวใหญ่เติบทุกคนนี่ นี่ทุกคน เจอแล้วนี่ ต่อได้เนาะนี่ ได้แต้มหนึ่งเนาะมือนี่ ตัวผู้เลยนี่ ตัวผู้ตัวใหญ่ดีเนาะนี่สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เราก็มาต่อนกกรงหัวจุกอีก ฟวมเกาะอยู่พุ่นเนาะตอนนี้หาก็เริ่มมาเกาะ ยินเสียงมันฮ้องมาอยู่ เห็นมันลงไปหาแล้วตัวหนึ่งไปหานกต่อเขา
มันถูกห้องอยู่นี่วะน้องเมื่อกี้
บอกตัวนี้ยังอยู่นี่ ตัวนั้นมันไปทางอิฐนี่เดี๋ยวจะอีกตัวหนึ่งอยู่เทิงนี่ ตัวใดห้องอยู่พุ่นจ้ะ
ดิออกดิ
อ้าวบินออกเลยทุกคน อ้าว งงน้ำเลยนี่ ไปพุ่น บินออกไปพุ่นเลยเนาะ ยังอีกตัวหนึ่ง
ไม่ลั่นวะ
แล้วมันลั่นเป้าว่าลั่น แล้วจึงไปเบิ่ง จับทางตุ่มเลย ว่าแล้วมันเห็น ยังตัวหนึ่งเนาะ อย่าปากนะอย่าจริง ไปเนาะทุกคน เห็นนกมันโดดลงแล้วไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ ก็เห็นตุ้มลั่นเมื่อกี้นี่โอ้ถึกเลยเฮ้ยเอาตุ้มมาเนี่ยเด้อ มาเลยทุกคน นี่ ว้าได้แล้วทุกคน เกาะบุเดียวนึง ฝั่งนี้เขาเกาะบุเดียวเนาะ นี่ โอ้ ตัวใหญ่เติบทุกคนนี่ บุเดียวนึงบอลนี้นะ ย้ายมาบอลใหม่แล้ว ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เนาะนี่ นี่ทุกคน เจอแล้วนี่ นกต่อเฮามาบอลนี้บึดเดียว เกาะแล้วพอมานั่งเนาะ แต้มแรก แต้มแรกมาอีกแล้ว มาทีมงานใหม่มื้อนี้ ยังสารอันนั้นใส่นกอยู่ ทุกคนเอาใส่ตุ่มเลยตัวนี้ นี่เนาะ ทีมงานใหม่ก็มานอยู่เด้ ตัวหนึ่งเลย แต้มแรกเขายังสิไปเกาะอีกเนาะทุกคนไปเกาะบนเก่าเนาะเพราะยังยินเสียงมันฮ้องอยู่ ฮ้องทางฝั่งภูตัวนี้
ดิ้นใส่ถุง
เมื่อกี้เขาต่อมันอยู่พังตัวนี้เนาะมันลงมาบึดเดียวนะ บ่ฮอดนาทีสมมุติเนาะ บ่ฮอดเลย
เอาแต่มานั่งนี่
หามันมานั่งไว้คนเขาไปเกาะอีกเนาะบนเก่า ว่านกมันยังอยู่ภูตัวนี้เนาะพี่ ภูตัวเทิงพี่แหละ
โอ้ยหนามาจับขาดเกาะหำเอาเมืองไปร้อนเลย
ไป นี่เนาะทุกคน เราก็มาเกาะบนเก่าเลยเนาะ ไป ออกไปนั่งไปจอบอยู่บนเก่า ทานมาจึงถ่ายเบิ่งทุกคนเบิ่งเนาะ ไปเนาะทุกคน นกบูมาแล้วบอลนี่ สิย้ายไป ขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ มาย้ายนกก่อน บอนนี้นกมันบ่มาแล้วมันห้องอยู่เทิงพุ่น กี่แถวนี้เนาะมันห้อง มันบ่ไปหานกต่อเฮา ยังยินมันห้องอยู่ เฮาเหลียวมาเห็นเขายังเห็น 3-4 ตัวเนาะ แต่มันบ่บินไปพังเฮาเกาะนก เลยสิมาเกาะแถวนี้เบิ่ง สิพาทุกคนไปยามตุ้มเขาเนาะ เขาต่อไปอยู่พุ่น เร็วพุ่นละ ยามก็สิเมื่อเลยทุกคน ได้บ่ได้ก็ไปลุ้นนำกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้แต้มหนึ่งแหละอยู่ถุง ได้ตัวหนึ่งแหละ สิไปลุ้นมึงอีก ว่าเมื่อกี้เราเห็นนกบินขึ้นพุ่นเนาะ คือว่า บินออกจากวังเอาเกาะตุ้มต่อไว้ ไปเบิ่งนำกัน สิถึกอีกบ่ ว่ามื้อนี้ก็ฮ้อนโคตร ทีมงานเราอยากกินข้าวเลย บ่ได้เอาข้าวมา เห็นตัวหนึ่งเนาะบินลงมาในนี้ จนเขาจะบินขึ้น ถือว่า ไฟนกต่อก็ยังห้องอยู่ เกาะนี่โอ้ย บ่ถือซ้ำเนาะ กูวันนี้เขาก็เมื่อยเนาะ ช่วงแรงแหละ ฮ้อนโพดมื้อนี้นะ เดินทางกลับแล้วเนาะทุกคนบัดนี้ นี่เนาะทุกคนนกตัวเฮาต่อได้เนาะนี่ ได้แต้มหนึ่งเนาะมื้อนี้ ตัวผู้เลยนี่ ตัวผู้ตัวใหญ่ดีเนาะนี่ บึดเดียวต้องต่อลง เอากับพักผ่อนจักหน่อยก็เนาะฮ้อนตอนนี้ เราจึงเดินทางกลับเมื่อ ฮ้อนโพดทุกคนตุ่มเอามาอันเดียวเนาะมื้อนี้ ทางเขามาต่อนก มีแต่ภูแต่ผาทุกคน เป็นห้องสายห้องน้ำเนาะ อยู่ผู้ทางพุ่นแหละเอาต่อได้ตุ่มตัวหนึ่งเนาะมื้อนี้ทางพุ่น ไปทางพุ่น โอ้ลมแห้งอยู่มื้อนี้ กลับเมื่อแล้วบัดนี้ มาฮอดเฮือนเลยเนาะ สิเอานกตัวต่อได้ไหมใส่น้ำนกนี่เนาะนี่ เป็นลูกใบป่าเนาะ เขาเสียไว้ในนี้เพราะว่ากรงใหญ่ก็มีนกใหญ่3ตัวและนกแก่ป่า3ตัวเนาะ นี่ เสียเข้าน้ำ ลูกใบนี่เนาะ คนอย่าตอดแม่อย่าตอดแม่อย่าตอด เอาไว้น้ำลูกใบนี่แหละทุกคน ไว้ในเนาะ คลิปนี้ถ้ามักกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ กดติดตามให้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน ยังมาใหม่ยังเมื่อยอยู่